ปลูกเลยได้ ทำได้เรียบร้อย เอาลงเลย คนเลย นี่ สิแซ่บบ่ทุกคน โอ้ย คน เบิ่งเด้ โอ้ ทักทายสบายดีและสวัสดี FC ทุกคนทุกคนเด้อ สวัสดี FC ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สาวสีก็เลิกตาขายเครื่องขายของแล้วก็ลงนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงไปกินข้าวเที่ยงอยู่นาเนาะ หรือว่ากินข้าวงายเนาะทุกคน อันถ้าบ้านสาวสีจะเอิ้นข้าวงายทุกคนเลย ถ้าอยู่ทางเมืองเขาจะเอิ้นอาหารเที่ยงเนาะ แล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เลยลงไปกินข้าวอยู่นานะ มื้อนี้ลงไปเบิ่งงัวเบิ่งควาย แล้วก็ลงไปเฮ็ดหาอยู่กินอยู่นาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาเครื่องไปแต่เฮือนพี้ละ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นามื้อนี้พี่น้อง ไปติดตามชมสาวสีเลยได้บรรยากาศอยู่นาเนาะทุกคน มื้อนี้นะสิไปกินข้าวอยู่เถียงน้อยข้อยบ่าวได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ <laughs> ไป บ่หลายใส่ข้อยยาว สาวสีก็จะกินข้าวแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มีอุปกรณ์สาวสีกันนะ มีติบข้าวก็ยังตะแกรงทุกคนเลย แล้วก็รสดี แล้วก็ถ้วยบงนำทุกคนเลย ก็อยู่หน้านี่ก็มีเกลือ มะขิด แป้งโน่ แล้วก็มีเนื้อแน่ทุกคนเลย เบพุงสาวสีก็กำลังงามเลย เดี๋ยวสาวสีมาหาผักก่อนทุกคนเลย หามะเขือ แล้วก็หาผักกาดนำทุกคนเลย นี่ผักกาด แดดฮ้อนๆ เลย แล้วก็ผักโบนำเด้ เดี๋ยวเอาผักโบก่อนเนาะ ผักโบนำ โอ้ ฮ้อนคัก ฮ้อนคักเลย ฮ้อนจัดเลย ก็พอดีกินทุกคนเลย ไม่ได้ปิดแต่หึงละ ไป บัดนี้ทุกคน ผักหญ้าคาไทยเฮาก็พร้อมเรียบร้อยแล้วเด้ ลงเลยบัดนี้ สีกลงมาเอาเถียงแล้วเด้ทุกคนเลย นะ คือลุงจุงใจลงมา ตอนลงมาก็กินจังซี่กะ เดี๋ยวล้างก่อน มื้อนี้น่ะ สาวสีจะเฮ็ดเมนู ย่างเนื้อ ย่างซี้น ย่างซี้นกับอัน หรือป่นผักก้านจอง กินข้าวเที่ยงมื้อนี้นะ ควายก็บ่ทันได้ไปย้ายเด้ เดี๋ยวอันนั้นก็จะไปย้ายควาย นี่ เมนูสาวสีมื้อนี้ ผัก <laughs> มีวิตามิน กินผักมีวิตามิน จะได้เยอะไวๆ หรือว่าจะได้เฒ่าไวๆ ทุกคน อะไรกันเนี่ย จะได้เฒ่าไวๆ กินผักเยอะๆ ไม่ใช่จะโตเร็วๆ เปิดไฟ ดังไฟใส่ก่อนทุกคนเลย เอาควายกินน้ำ เขาก็มาทุกคนเลย ดังไฟแล้ว แล้วก็ไปเอาควายกินน้ำ ควายกินน้ำมาแล้วก็ สาวสีก็จะมาหมักซี้นมันก่อน เพื่อไฟจะเป็นก้อน แล้วก็เอาซี้นเฮาลงไปปิ้ง หรือว่าเนื้อเฮาลงไปปิ้งเนาะ เมนูเด็ด เมนูเด็ด นี่ ผักก้านจอง นี่สาวสีจะป่นผักก้านจอง ทุกคน ไอ้มานี่นะ แต่มีฮู้แซ่บหรือบ่ได้ ยังไม่เคยกิน เห็นแต่เขากินอยู่คลิป เป็นแต่แซ่บก็เลยเยอะ มาลองเบิ่งมื้อนี้ มันสิแซ่บคือเขาเจ้าว่าบ่ จีน ไว้ อ้าว คิดว่าลืมมีด เข่งเฮาเด้ เข่งเฮาก็ไม่มีบ่นี่ เอานี้ดีกว่าให้กิน แห้งๆ ไว้แล้วก็หมักไว้ทุกคนเลย หมักไว้แล้วก็ไปเบิ่งไฟก่อนว่ามันเป็นก้อหรือยัง เป็นก้อหรือยัง เป็นก้อหรือยัง เถียงนาน้อยคักเลยทุกคนเลย เย็น เถียงนะ เราเฮ็ดอยู่ฮ่ม มันก็เลยเย็นจ้วยๆ เลย สี่อันจ้ำ หกเทม มะเขืออ่อน เดี๋ยวสิมาหมักอันซี้นก่อนทุกคนเลย น้ำตาล อันนี้รสดี รสดีทุกคน โอ้ เยอะเกิน มันหอย โอ้ย ยุบเอาดีกว่า หยิบเอา หยิบเอา หยิบเจ้าครบ น่าจะมีพอนะ หอยจักหน่อย เพื่อคำโน พันเลย ยำ ขยำ ขยำ พอแล้วทุกคนเลย เราจะหมักไว้นี่นะ เดี๋ยวลงไปย่างผักก่อนบัดนี้ ผักฮะ ใส่ตะแกรงเลยเรียบร้อยทุกคนเลย นี่มะเขือ อันนี้มะเขือกับโพเทียม โพผักหอมแดงนี่มีทุกคนเลย นี่สิลงไปย่างเลย แป๊บนึงก็สุก ไฟเขาก็เป็นก้อนแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเฮ็ดบ่อนย่างก่อนเนาะ ลุกไม่ได้นะ เดี๋ยวผักฉันจะไหม้ นี่ โอ๊ย คำไฟ คำไฟ โอ๊ย ไฟไหม้ ไฟลาม ไฟลามพี่น้อง โอ้ย แดดส่องพี่น้อง ผักก้านจองพี่น้อง เมนูป่นผักก้านจอง ย่างผักก้านจองป่นมื้อนี้ กินแบบง่ายๆ มื้อนี้ทุกคน มากินแบบง่ายๆ เริ่มยุบแล้ว เริ่มยุบแล้ว เริ่มสุกแล้วก็เอาออกนะ สุกเร็วเร็ว พอมันหอมทุกคนเลย กูก็ สุกคาเลืออ้อคานั้น โอ้ย คิดชุก โอ้ย เอาก่อนทุกคนเลย น่าจะพอมันแล้วเด้นะ โกโก้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวสิย่างชิ้นต่อทุกคนเลย อู้ย ไฟไหม้ไม่ปิ้งทุกคน โอ้ตาย ตาย ไฟไหม้ปิ้ง ปิ๊บ ดีแต่ไม่ปิ้งเล็ก คันถ้าไม่ปิ้งไหม้แล้วก็ไม่ได้กินเลย ถ้าไปคือก็ไม่ได้แห้มบาด เซ็ตปะแก้งแดงเลยบาด ไฟลุกเกิน โอ้ย น้อยๆ ทุกคนเลย พกเถงงานนะ ไปเตะนักกันเลย เดี๋ยวสิตำมัน นั่นก่อน คือมันก่อน อันนี้โหผัก มาคิด ใส่แป้ง ใส่แป้ง ตักเลย ตำขิดและเรียบร้อยทุกคนเลยนะ ตำและเรียบร้อย เอาลงเลย โอ้โห ตำเต็มโคกคักเลย <laughs> ลงมาตำที่ล่างทุกคนเลย เพราะว่า ตำอยู่เทียงกัน ยันมากิน ซีนเสียวสีย่างซีนอยู่หัน มากินนะ อื้อหือเต็มโคกคักเลย โคกน้อยๆนึงเลย ตำไปเฮไปคำคกน้อยๆนึงถูก น้อยซ้ำ มาขลำเขานี่ละ ใช้เวลาทั้งหมดก็ แหลกแล้วแหลกแล้วยังแถวมีท่านปรุงเครื่องทุกคนนะ ยังปรุงเครื่องเลยเดี๋ยวขึ้นไปปรุงเครื่องตะเทงไปเบิ่งซีนก็ แม่นซีนสีกับไฟไหม้แล้วบ่ปะนี่ เฮละ เฮไปเฮมาแล้วไม่ได้กิน เม็ดพร้อม ให้เราเลย อยู่กินข้าวแห้งปะนี่โต ซีนสีก็ มีสีสันขึ้นมาทันทีเลยทุกคนในหน้า ปาดแฮมหูห้อยทุกคน ปาดตัวนี่ แซ่บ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  กินของแซ่บๆนะมื้อนี้ กินอยู่ไห้อยู่หน้าซะเว้ย นี่แซ่บบ่ เยอะมันยังแซ่บ น้ำปลา ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกเทลง เส้นน้ำปลาแดกได้ทุกคนเลย ปาดตก บัดนี้ละ บ้านมันละต่างทุกคนเลย อื้อหือ มันไปลิ้นน้ำสาวนุช ขนข้าวเลย เขาคือเงิน5,000เห็นไหมคนได้เฮาได้คนได้20 มัดนี่เอ้ย ได้เงิน5,000ว่ะ เมื่อเช้านี่ไปขอเงินอีเม ไปโรงเรียนกะ โอ้ยว่ะ มันของเพิ่นเก็บเป็นได้ ชิมก็ น่าจะแซ่บอยู่ มีกันไหม แซ่บ ไปบ้านนักเกิด โอ้ แซ่บ ป่นผักก้านจอง คนนี้ นี่ สิแซ่บบ่ทุกคน โอ้ย ถ้าเอาลงถ้วย ลูดลงก่อน เดี๋ยวมันจะฮอดถ้วยแต่หึงเลย หอมเด้ ตกเสียสีกะ กินเลยได้ทุกคนนะ ซี้น นี่ ซี้นกะ มีซอยกะยา เพราะว่ามีเหี่ยง สิกินเอา มันยังแซ่บ ต้องซอยมัน ป้าเสียดายแต่ไอ้กอนมีอยู่มื้อนี้ ไปลิ้นปะแม่แล้วไอ้กอน คือ ไปทุกคน บัดนี้กะ ผู้เยอะข้าวแห้งเลยทุกคนนะ จดเลยได้ มา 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 นี่ ซี้นก่อน ต้นเท่าไปเลย ครับ คน เบิ่งเด้ โอ้ย พี่ยังก่อน กินผักอันซ้ำควาย <laughs> บดๆ เอาไป แซ่บ แบบ กินแบบมัน ง่ายๆ แซ่บ เย็น มันพัดเย็นจุ้ยๆ แบ้สงสัย 3,000 ปีแล้วทุกคน หยาบคัก มีแต่นั่งแบบสุภาพเลย นั่งแบบขัดตีนตะมาดเลย <laughs> กินแบบสบายๆ เลย โอ้ ของอยู่ไหนแม่วิ่งก่อน เขาแล้วไปนั่นไปก่อน ของอยู่ของกินที่ก็ เลิกหลายๆ อิ่ม เดี๋ยวสิก็ไปหาง่อยค่ายก่อนทุกคน มัน เอาโง่ค่ายออกกัน มันขำมะ แม่ไม่สามไม่สี่บอก แดดก็ยังจัดอยู่ละ แซ่บนะ แซ่บแซ่บแซ่บ มึงเลยทุกคน โอเคทุกคน สาวสีกะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็พอดีบ่าย 3 พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พอลงมากะ 12 โมง 50 ปลายแล้วเนาะ ลงมากะพี่น้องเอ้ย มันกะเกือบบ่ายแล้วเนาะ โอ้ย จะกินข้าวเพิ่นแล้วกะบ่าย 3 พอดี เอาโง่ไข่อ้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสาวสีกะสิหาลามโง่ลามไข่ตามหน้านี่ละบัดนี้ อิ่มแล้วจะขึ้นไปเฮือนนะ สำหรับคลิปนี้กะสาวสีขอฝากส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ